PEA มีบริการธุรกิจเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ PEA Solar ทางเลือกไฟฟ้าอัจฉริยะพลังงานสะอาดและปลอดภัย ปัจจุบันประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้น โดยเฉพาะการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าเซลล์ในที่พักอาศัย ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านมากขึ้น PEA มีบริการติดตั้งโซล่าเซลล์พร้อมสำหรับประชาชนแล้ววันนี้ทั่วประเทศ ด้วย PEA มีทีมงานวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมให้คำปรึกษาและติดตั้ง เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือสูง มีการรับประกันระบบคุณภาพ ประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์ และแผงโซลาร์เซลล์ และมีสาขาบริการลูกค้าทั่วไทยใกล้บ้านท่าน PEA Solar ทางเลือกไฟฟ้าอัจฉริยะพลังงานสะอาดและปลอดภัย ตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น สร้างความเชื่อมั่นด้วยทีมงานวิศวกร และผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ที่พร้อมมอบบริการที่ดีและมีคุณภาพตามมาตรฐานจาก PEA ทั้งยังมีสาขาบริการลูกค้าครอบคลุมทั่วประเทศ สามารถให้บริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ที่สำนักงานการไฟฟ้าสาขาใกล้บ้านท่าน ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA และ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center
พิเศษ พบกับแพ็กเกจใหม่รับซัมเมอร์ ราคาถูกลงกว่าเดิม ร้อนนี้มาจ่ายค่าไฟแบบเบาๆ แค่ติด PEA Solar ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท โทรเลย หนึ่งหนึ่งสองเก้า หรือติดต่อการไฟฟ้าใกล้บ้านคุณ แล้วมาเป็นชาว PEA Solar ด้วยกันนะคะ